สวัสดีค่ะ ชื่อจิราภรณ์ เฉลิมจิรรัตน์นะคะ เป็นทำงานเป็นเจ้าหน้าที่โครงการทางด้านสารเคมีอยู่ที่สถาบันผลงานที่ส่งเข้าประกวดชื่อคุณแท่ง คือส่วนตัวมองว่าการออกแบบอะค่ะเป็นศาสตร์ของการแก้ปัญหา การตีโจทย์ การหาคำตอบที่มันต้องอาศัยศิลปะความสวยงามเข้ามามีส่วนร่วมด้วยทุกครั้ง ซึ่งการที่เราจะออกแบบอะไรก็ตาม ให้มีฟังก์ชันการใช้งานกับความสวยงามมันอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายพอได้ทำแล้วก็เลยรู้สึกว่าสนุกก็เลยชอบค่ะ พูดถึงสิ่งที่ผลักดันที่ทำให้รู้สึกว่าอยากเป็นนักออกแบบ ก็คงจะเป็นความสุขที่ได้จากการทำงานนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นงาน คือเราไม่ได้รู้สึกว่าโดนบังคับให้ทำเป็นสิ่งที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำอยากทำให้ดีที่สุด แล้วก็อยากทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ คนรอบข้างและครอบครัวให้การสนับสนุน ที่เรามาทำงานทางด้านออกแบบนี้ค่อนข้างเต็มที่อะค่ะ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราชอบทางด้านนี้มาตั้งแต่เด็กๆ ก็ไม่เคยห้ามหรือว่าอะไรเลย แล้วก็ ทุกครั้งที่มีการออกแบบอะไรก็ตามก็จะเอาไปให้ดู แล้วก็จะได้รับคำติชม ซึ่งเป็นคำติชมที่เป็นไปตามความเป็นจริงค่ะ ไม่สวยก็มีด่าอะไรเงี้ยค่ะ ศิลปะวัฒนธรรมไทยมีมานานมาก แล้วก็เป็น เป็นศิลปะที่ทรงคุณค่า มีความประณีตละเอียดอ่อนในหลาย ๆ ด้าน ทั้งสถาปัตยกรรม ประเพณี เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย หรือว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้โลกได้รับรู้ทุก ๆ อย่างที่เป็นไทยด้วยค่ะ เป้าหมายสูงสุดของการเป็นนักออกแบบก็คงไม่ได้หวังอะไรมากค่ะ ก็อยากจะเป็นนักออกแบบที่ มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ แล้วก็มีคุณค่าทางศิลปะ สามารถตอบโจทย์คนในสังคมในวงกว้างได้ โดยที่งานนั้นก็อยากจะให้มี เอกลักษณ์ ของเฉพาะตัวของเราบางอย่างที่ยังอยู่ในงานที่คนทั่วไปมาเห็นเราจะรู้ว่า เป็นงานออกแบบของเราสิ่งที่คาดหวังนะคะ จริงๆวูบแรกที่ได้อ่าน ข่าวการประกวดก็คงจะเป็น iMac <laughs> เพราะว่าคอมที่บ้านกำลังจะเสีย <laughs> แต่ว่าพอได้ลงมือทำจริงๆ หลังจากที่รู้ว่าเรามีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ที่สามารถส่งเข้าประกวดได้ พอได้ลงมือทำก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้ได้อย่างที่เราคิดอะค่ะ คืออยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เราคิดไว้ แล้วก็พอผ่านเข้ารอบชิง สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากจะได้ความรู้คำแนะนำจากคณะกรรมการให้เต็ม
Give at Take.